สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตร รักในงานอาชีพ รักในการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวผาหัวนาคนะครับ จุดชมวิวผาหัวนาคมีลานกลางเต็นท์ด้วยนะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่นี่ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ มีเขาดาวอยู่ที่มอหินขาวด้วยครับ เพราะว่าห่างกันอยู่ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ วิวสวยมากนะครับเพื่อนๆ มองเห็นทิวทัศน์อำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอหนองมะแดงครับ ผมเคยลงคลิปหลายครั้งครับเรื่องของผาหัวนาค ผมมาประมาณ 5-6 ครั้งก็ยังถือว่า เป็นสถานที่ น่าเดินเที่ยวอยู่นะครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ผาหัวนาคจุดชมวิวของ ปัจจุบันเป็นของอำเภอเมืองแล้วนะครับ ขึ้นตรงอำเภอเมืองนะครับ สวยมากนะครับเพื่อนๆ ค่า เข้า มาผาหัวนาคก็อยู่ประมาณ 30 บาทต่อท่านนะครับ ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปเข้าฟรีนะครับเพื่อนๆ ถือว่า ไม่แพงครับสะอาดหูสะอาดตามากกว่าสมัยก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ ผาหัวนาคนะครับ ตรงนี้คือจุดกลางเต็นท์นะครับ ชมพระอาทิตย์ตกดิน ชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ มากันได้นะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ
เบาก็ได้วะเบา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่แบบว่าอัน